อาจจะมารีวิวนะครับผมเป็น Telecaster นะครับผมตัวนี้เป็นเรียกว่า Tele งานประกอบแล้วกันนะครับผมตัว body กับคอเนี่ยเป็นของ Paramount นะครับนี่ Paramount เป็น Paramount เนี่ยคาดว่าน่าจะผลิตที่เกาหลีนะครับเพราะว่า body เนี่ยน่าจะเป็นไม้ alder นะครับหนักมากๆครับผมแล้วก็ ตัวคอเนี่ยเป็นคอเคลือบนะครับคอเมเปิลเคลือบแบบวินเทจนะครับไม่มีskunk คอนะครับผมลูกบิดเป็นทรงวินเทจนะครับหัวทรงวินเทจนะครับผมแล้วก็ fret เต็มนะครับ fret เป็น medium jumbo ด้วยนะฮะแล้วก็ตัวนี้นะครับปิกอัพนะครับผม ตัวนี้เนี่ยเป็นของ Vintage Japan ทั่วไปนะครับจะเสียงจะอ้วนๆหนาๆหน่อย คล้ายๆเป็นเหมือนใหญ่ๆเหมือน humbucker เลยครับแต่ว่า ก็จะมีความเป็น single coil อยู่เนาะ โอเคส่วนตัวหลังเนี่ยจะเป็น Alnico นะครับน่าจะเป็น Alnico ทั่วไปนะครับแต่ว่าเป็น 7.6K นะครับที่ค่อนแรงแล้วก็ไม่จี่นะครับนี่นะครับเวลาที่เสียงแตกนะครับเนี่ยเสียงแตกจะจี่น้อยมากครับเนี่ยครับ จี่น้อยมันไม่ใช่ว่าไม่จี่เลยนะครับไม่ใช่มันไม่ใช่ Fender Noiseless นะครับเป็นรุ่นที่จี่น้อยปกติเสียงแตกจะจี่เยอะมากครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวนี่ยังไม่ตั้งสายนะครับหยิบมาก็เดี๋ยวถ่ายเลยแล้วก็ตัวหย่องเป็นทองเหลืองนะครับหย่องทองเหลืองด้วยนะสวยๆเลยนะฮะ body เป็น relic วิน relic ธรรมชาตินะครับผ่านการเล่นมาอย่างโชกโชนนะตัวนี้ครับก็มีรอยแผลเล็กน้อยนะครับแต่โดยรวมสวยมากครับผมด้านหน้านะครับ ด้านข้างนะครับด้านหลังโหสวยจริงฮะ <coughs> เวลาสะพายเล่นแล้วมันดูแบบคลาสสิกดูหล่อเลยสีมันออกสีเนี่ยจะเป็นตามรูปนะครับออกเหลืองครีมแล้วนะฮะตอนนี้เป็นเหลืองเหลืองครีมครีมแล้วก็ค่อนข้างสวยเลยนะโอเคเดี๋ยวลองเป็นเสียง clean ก่อนเนาะ clean ตัว bridge ก่อนนะครับโอเคโทน volume โทนใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับโทนก็ sound ก็จะมีความทแวงทแวงวินเทจเนาะอันนี้ความ ผมใช้มือถือแล้วก็เข้าแอมป์โดยตรงนะครับไม่ได้ผ่านเอฟเฟกต์ใดๆนะครับผมอาจจะมี ง่ายๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับมีความทแวงทแวงวินเทจแบบ blingy sound ต่อมาแก้ผสมนะระหว่างตัว bridge กับตัว neck นะ ต่อมานะครับเป็นตัว middle นะครับตัว neck นะครับขออภัยครับตัวนี้ตัวเดียวนะ ตัวนี้จะมีความหนานุ่มนะมีความแบบ คล้ายๆ pickup humbucking กันนะแต่มีความแบบเหมือนยังเป็น sound ของ single coil โอเคนะครับ เดี๋ยวลองเป็นเสียง overdrive นะครับอ่อนๆนะ โอเคเดี๋ยวมาลองตัวหลังนะครับก็อันนี้ก็จะแตกแบบชาวร็อกหน่อยนะครับผมหนักๆ เดี๋ยวลองกับ high gain ดูนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็เล่นผิดพลาดไปขออภัยด้วยครับก็เสียงหนักแน่นดีนะครับเล่น clean นะครับ clean ใสสะอาด overdrive หรือว่าจะเป็น distortion ล็อกๆก็เล่นเอาอยู่แล้ว ประมาณนี้นะครับผมโอเคขอบคุณมากนะครับ